สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนฝึกประสมคำที่มีสระอ สระอือ และสระแอนะคะ เรามาเริ่มกันที่สระตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือสระอค่ะ สระอก็คือออ่างนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยค่ะ กอ ก ขอ อ ขอ รอ อ รอ ตอ ตอ ปอ ปอ พอ พอ ดอ อี ดี พอดี ปอ อี ปี จอ จอ ปีจอ ขอ อ ขอ ดอ อู ดู ขอดู รอ อี รี รอ อ รอ รีรอ ต่อไปจะเป็นคำที่ประสมด้วยสระอือนะคะ สระอือถ้าเขียนแบบที่ไม่มีตัวสะกด เราก็จะมีออ่างเขียนอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันค่ะ มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ หอ อือ หือ รอ อือ รือ มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ มือถือ ชอ อู ชู มอ อือ มือ ชูมือ ออือ อือ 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 อือ อ ถอ อือ ถือ ดอ อี ดี ถือดี ต่อไปจะเป็นคำที่ผสมด้วยสระแอนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บอ แอ แบ ลอ แอ แล หอ แอ แห กอ แอ แก บอ แอ แบ มอ อือ มือ แบมือ ถอ อือ ถือ หอ แอ แห ถือ แห ดอ อู ดู ลอ แอ แล ดูแล จอ อ จอ จอ แอ แจ จอ แจ